สวัสดีค่ะ นั้นเป็นแม่แมวกับลูกแมวหยอกกัน จะดูว่าจะมาให้เห็นกี่ตัว ตอนนี้อยู่ในคอกนี้ทั้งหมด6ตัวนะคะ แม่แมวซ้ายมือนี้ตัวที่1ตัวที่2จะมาให้เห็นกี่ตัว <laughs> มาให้เห็นอยู่2ตัว มันถ่ายภาพยากมากตั้งแต่เขาโตเนี่ยค่ะ ถ่ายวิดีโอยากมาก แม่แมวกับลูกแมวหยอกกัน แม่แมวอ้วนขึ้น สภาพคอกไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อ้าวอ้าวไปดึงสายนั้นหลุดอีกแล้ว นี่ <laughs> แม่ลูกหยอกกัน อย่างมีความสุข ดูสิค่ะ แมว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 แม่แมวอ้วนนะทุกวันนี้น่ารักนั่นนะคะ ตัวทางด้านขวามือคือแม่แมวอ้าวอย่าทะเลาะกันมานี่นะอย่าทะเลาะกัน กระโดดมาไฟดับเลย แต่ไฟดับมันก็ดีอีกอย่างสวยไปอีกแบบค่ะ ภาพชัดขึ้น <laughs> ตัวที่แอบอยู่ข้างบ้านกระดาษนั้นตัวเมียนะคะ คงไม่เห็นแค่นี้ไม่เห็น เอาไม้ไล่มาก็ไม่มา โอ้โหตาน่ากลัวจังเรา ตาน่ากลัวนั่นแน่นั่ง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 บอกแล้วว่าถ่ายรูปยากมากค่ะ ถ่ายวิดีโอยากมาก ดูสิดูสิอ้าวไปละมานี่มา คงได้เห็นแค่นี้ค่ะ <laughs> ตัวนี้เขามีเอกลักษณ์คือหน้าบึ้ง หุ่นเหมือนจิ้งเหลน มี12นิ้ว มีนิ้วข้างละ6ดูหน้าเขาค่ะ <laughs> หน้าบึ้ง นี่เป็นตัวผู้นะคะเอาไม้ล่อค่ะล่อล่อล่อด้วยไม้ ตัวนี้ก็มองไม่เห็นหน้า โอกาสที่จะมาให้เห็นหน้าพร้อมกันทั้ง6ตัวไม่ได้แล้ว ตัวเมื่อกี้ที่โผล่หน้ามาก็ตัวผู้นะคะ ต้องเอาไม้เนี่ยล่อ หลอกล่อให้หันหน้ามา อ่าน <laughs> ดูหน้าเขา ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อน หลอกล่อเจ้าตัวนี้สิ มาอีกครั้งหนึ่งสิคะ มาทางนี้ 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 <laughs> โอ้ยไม่ได้แล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ